วันนี้เรามีเรื่องตื่นเต้นกันเยอะเนาะ หรูสุดก็แค่นี้ก่อนนะลูก
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว อ่ะก่อนอื่นเราต้องวางมืออธิษฐานกันก่อน ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักทุกคนอย่างมากมาย และเฝ้าดูแลเราตลอดเวลา แม้ในเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด แต่เรารู้แน่ว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้นล้วนเป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้น วันนี้ เราขอทูลพระเจ้าทรงเล้าโลมจิตใจของดรีม ให้เธอได้สัมผัสถึงความรักของพระองค์ และขอโปรดเยียวยาบาดแผลในจิตใจของเธอ และกอดเธอไว้ในอ้อมแขนของพระองค์ด้วยเถิด ขอโปรดใช้เราส่งผ่านความรักและความเมตตาของพระองค์ด้วย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเมน
น
เอาละเริ่มต้นกินได้
อ่ะ ทานเยอะๆเลยนะตาดีม
โอ้โห ทุกคน ทานกันเงียบกริบเลยนะ ไม่มีเสียงพูดเลย
กินก่อน
คงหิวกันมากนะคะเนี่ย
หิว
วันนี้ไปเรียนเป็นไงบ้างจ๊ะลูก
ก็ดีนะคะแม่แต่ที่มหาลัยโมอ่ะมีคนเป็นไข้หวัด2009ด้วยน่ากลัวมากเลยแม่
หรอ
อืม
เออนี่แม่ที่โรงเรียนของดีน่ะ
นี่ในดี จะพูดอ่ะเคี้ยวข้าวให้หมดปากก่อนสิจ๊ะแหม
เชื่อพี่ก็เถอะลูก ทานน้ำก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวให้คุยกับแม่
ก็ได้ คือเงี้ยแม่ที่โรงเรียนของดีน่ะก็สงสัยจะเป็นกันหลายคนสงสัยต้องหยุดเรียนเพื่อความปลอดภัยครับ
ว่าไง คะ
อืม
ไม่ต้องมาทำหน้าเจ้าเล่ห์เลย มุกโดดเรียนอย่างนี้นะไม่เนียนเลยนะลูก
เต็ม
แม่เช็คเน็ตมาแล้ว ไม่เห็นมีชื่อโรงเรียนเราเลย
จริงจังแม่ไฮเทค
เต็มปาก
สรุป
เคย
สรุปปาก
ลุยต่อทานให้หมดเลยนะลูกทานเยอะๆด้วยนะ
ไม่เป็นไรนะสตรีม อะไรทำไม่เป็น เต้นได้ด้วย อะไรเนี่ย ทางนี้ด้วย อะไรอ่ะเอาพี่ด้วย I want nobody nobody but you. I want nobody nobody but you.
โอ้โห โอ้ย เหนื่อยนะลูกแม่แก่แล้วแม่ขอพักก่อนนะคะ โอ้ยพักกันก่อนเถอะลูก
ดีก็ขอบาย มีการบ้านของครูสมศรีจอมโหด ใครไม่ส่งไปเดือนหน้าแล้วก็เตรียมต่อลงได้เลย
อ๋อเหรอเพิ่งมาบอกนี่หน้าต่อลงนะเนี่ยแล้วการบ้านเรื่องอะไรครับ
เรียงความเรื่องบุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจครับ ยังไม่มีอะไรในนี้เลย
อือหือในนี้มันเคยมีอะไรด้วยเหรอจ๊ะ
ยุ่งไม่เห็นจะเกี่ยวกับพี่เลย
อ่ะพอคู่นี้เจอกันทีไรทะเลาะกันทุกที
อ้าว
แล้วจะทำเรื่องอะไรลูกลองทำเรื่องท่านนายกดีไหมแม่อยากมีลูกเป็นนายก
โอ้โห
ตลกแล้วตลกแล้วดูสิไม่มีใครช่วยคิดชื่อบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจเลย
อ้าว นี่ไง
ไปนอนดีกว่า อ้าวดี
อ้าว พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ สำหรับเรื่องโปรเจกต์ใหม่ของบอสที่ลุยมาเป็นเดือน และในที่สุดก็สำเร็จจนได้ เรื่องของดรีมที่สภาพจิตใจเขาดีขึ้นบ้างแล้ว ส่วนโม ลูกขอบคุณพระองค์ที่เป็นโมเป็นเด็กดีเสมอมา สำหรับสดุดี
คุณแม่คะ ที่ฉันเรียกคุณแม่มาวันนี้นะคะ ฉันอยากจะบอกคุณแม่เรื่องสดุดี เขาไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะคะ ผลการเรียนจึงออกมาไม่ดีนะคะคุณแม่ แถมชกต่อยกับเพื่อนฝูงอีก ดิฉันคิดว่าคุณแม่ควรจะเอาใจใส่ลูกมาก
สำหรับสดุดี ถึงแม้เขาจะเรียนหนังสือไม่เก่ง บางครั้งก็ดื้อ ใจร้อน แต่ลูกก็วางใจในความรักของพระองค์ ที่จะทรงนำเขาในแต่ละวัน ขอโปรดประทานสติปัญญาแก่ลูกที่จะเลี้ยงดูเขาด้วยเถิดพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์